มันไม่ระมัดระวังตัวลูกโอกาสจะโดนแย่งมันก็มีเพราะว่าตำรวจตั้งใจจะจับเป็นเพราะเห็นว่าไอ้คนก่อเหตุมันไม่มีอาวุธอะไรไงนะครับ ก็อยากจะ เข้าไปทำการควบคุมตัวนะครับ แย่งดีที่มีเกราะครับ มันก็เป็นความผิดพลาดของตำรวจนะครับยุทธวิธีในการจะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองคนร้ายถ้ามือมันสองมืออย่างเรายังไม่เห็นมันโชว์มือสองมือเนี่ยไว้ใจไม่ได้ นะครับและเข้าตัวเนี่ย ไปทำท่าต่อยไม่ได้นะตำรวจไปทำท่าต่อยก็ไม่ได้นะครับทำท่าต่อยเขาก็จะหาว่า ตำรวจรุนแรงทำเกินกว่าเหตุนะครับ ใช้เหมือนยกมือไหว้อย่างเงี้ยใจเย็นครับน้องใจเย็นแล้วก็ดันกระแทกคางใช้ส้นมือเนี่ยกระแทกคางให้เต็มที่เลยนะน้องๆตำรวจครับ นะครับใจเย็นครับอย่าเข้ามาครับหยุดนะครับนี่ตำรวจนะครับแล้วเราอย่างนี้นะครับกระแทกปึ้งเข้าไปเนี่ย มันจะถึงกับสลบเลยนะครับแล้วเราก็ยังอ้าง ให้การ ได้ว่าเราห้ามไม่ให้เขาเข้ามาประชิดตัวเราเพื่อจะทำร้ายเราแต่ที่จริงเนี่ยมันต้องมีพลังในการกระแทกนะครับปึ๊กไปเต็มที่เลยเนี่ย ฟันเฟินหักเลยนะฮะ สภาพสังคมอย่างนี้นะครับคนมันจะเกลียดตำรวจแล้วไม่เห็นใจตำรวจนะครับพอทำอะไรไปก็จะด่าตำรวจ
อันนี้ต้องทำวิจารณ์
ยังไม่เห็นเลยนะครับคลิปทหารเขมรขึ้นภูมะเขือ <laughs> ยังไม่เห็นเลยนะครับแต่ตอนนี้นะ ครับ ฮุนเซนกับเตียบันเนี่ย งอนกันด่ากันนะครับ ฮุนเซนเนี่ยเรียกท่านเตียบันไปพบ นะครับแล้วก็ ต่อว่าว่าไอ้ห่ามึงไม่ช่วยกูเลย มึงไม่ช่วยกูเลย บอกเตียบันไม่ช่วยเลยเงียบเลยเห็นคนไทยเชียร์มึงรักมึงเนี่ยหรือมึงจะคิดกบฏกับกู นะ เตียบันก็คงจะชี้แจงว่าไม่มีอย่างนั้นไม่มีจิตใจที่จะคิดกบฏเลยไม่คิดจะแย่งอำนาจเลยนะครับเลยต้องออกมาพูดนะครับออกมาพูดหน่อยนะครับ ต้องออกมาพูดหน่อย ไม่นั้นฮุนเซนโดนด่าคนเดียวนะครับเตียบันเงียบเลย ช่องจริงครับเนี่ยช่องเนี้ยที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับช่องดำก็ช่องจริงช่องแดงก็ช่องจริงนะครับ แต่อันนี้เป็นช่องสำรองนะครับช่อง @RKK ภาษาอังกฤษแล้วมือปราบขุนดงหนึ่งเนี่ยเป็นช่องจริงผมครับตอนนี้มีผู้ติดตามสักแสนกว่าท่านนะครับ ผู้หญิงที่ทำงานเลิกดึกๆพกอะไรไว้ป้องกันตัวดีครับเพราะต้องทำงานเลิกดึกเนี่ย แม่ อย่างนี้โลก ให้หนูเอามีดปอกผลไม้ นะครับมีดปอกผลไม้ มีดปอกผลไม้ที่ไปซื้อในห้างแมคโครโลตัสเซเว่นน่ะใบยาว4 นิ้วนะครับใบยาว4 นิ้ว ใบมีดยาว4 นิ้วนะครับมีดใบตายมีด้ามจับเนี่ยนะครับแล้ว คุณเอาซองกระดาษเนี่ยพับเข้าพับทำเป็นซองเข้าและเอาผ้า เทปที่พันสายไฟอ่ะ นะครับพันทำเป็นปอกเป็นซองเข้าไว้นะครับ ตำรวจไม่จับแล้วครับผู้หญิงนะครับเราไม่ได้เอาไปก่อเหตุอะไรตำรวจไม่จับครับ พอนั่นปุ๊บเนี่ย เราก็บอกไว้ปอกผลไม้ทานนะครับ ปอกผลไม้ทาน ทำกับคงกับข้าวนะฮะ แล้วพอมีเหตุอะไรท่านก็กำเลยท่านกำออกมาเลยดึงมีดออกมาปุ๊บเลย ดึงแล้วประชิดตัวเฉยๆนะ ไม่ต้องยื่นแขนออกไปนะครับคุณผู้หญิงที่ยังไม่มีความชำนาญ ชักมาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องยื่นแขนไปเดี๋ยวมันแย่งได้นะครับเราเอามาติดตัวอย่างเงี้ย เอาติดตัวอย่างเงี้ยนะครับ ติดตัวอย่างเงี้ยสู้แค่สั้นๆเนี่ยครับสู้สะบัดสั้นๆหนึ่งเพื่อไม่ให้เขาแย่ง เราก็ค่อยๆถอย ค่อยๆถอยนะครับมาเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า มันเข้ามาท่านก็เอาให้ตุยเลยผู้หญิงนะครับผู้หญิงได้เปรียบครับ นะฮะผู้หญิงได้เปรียบนะครับ ไม่ต้องไปใช้แขนสู้ฮะคือถ้ามันเข้ามาเนี่ย แหมจะแนะนำท่านยังไงอ่ะท่านพยายามเอาขาซ้ายเนี่ยก้าวไปข้างหลังมัน ขาซ้ายก้าวไปข้างหลังมันก้าวไปข้างหลังคนร้ายนะฮะ แล้วผลักหรือทุ่มตัวไปข้างหน้าหรือแทงไปข้างหน้าแล้วฮะมาเนี่ย ได้เปรียบฮะได้เปรียบ ผู้หญิงฮะผู้หญิง ต้องใช้อย่างเงี้ยฮะมาเนี่ยนะครับคนร้ายมีแต่มือเปล่าๆมาก้าวร้าวเราใช้มีดแทงตุยไปเนี่ยนะยังไม่ติดคุกเลยผู้หญิงนะครับได้เปรียบนะครับสเปรย์พริกไทยอะไรไม่ต้องไปใช้แล้วครับ นะเครื่องช็อตไฟฟ้าไม่ต้องฮะ นะฮะเอามีดเนี่ยครับ มัน นั่น วิ่ง เลยนะครับค่อยๆถอยหลัง นะครับมันเข้ามายืนประจันหน้าเราสองคนสามคนเนี่ยนะ หนูล้วงแล้ว หนูชักมาติดตัวอย่างเงี้ย บอกกับมาไอสัตว์ มึงเข้ามาสิ นะครับมึงเข้ามาสินะ ไอเล็กไปเอา มีดในกระเป๋าคุณพ่อหน่อยนะกระเป๋าดำปลายเตียงนะ มันจะมีมีดที่มันไม่มี เราก็ บอกว่าเป็นมีดของคนร้ายไป นะฮะตำรวจจะได้ ทำคดีช่วยเราง่ายหน่อย นะครับ ผมไม่ให้เห็นมีดเขาบอกเห็นมีดไม่ได้เดี๋ยวมันบล็อกอีกนะขอบคุณครับ FC ช่วยเตือนผมผมก็ไม่ค่อยรู้นะฮะ ที่ผมแนะนำเป็นมีดปอกผลไม้เนี่ยไม่ให้ท่านไปซื้อมีด จีนดงจีนแดงใน ไอ้ Shopee Lazada อะไรนี่ อันนั้นมันเป็นอาวุธโดยสภาพไปนะฮะ นะครับเป็นอาวุธโดยสภาพนะครับเป็นอาวุธโดยสภาพ แต่ถ้าเราซื้อ ไอ้มีดของ ขายตามร้านเนี่ยตำรวจเขาจะใช้ดุลพินิจได้ฮะว่าอันไหนเป็นมีดปอกผลไม้นะฮะ อย่าไปเอาใบยาวเกินนะครับมันจะใส่กระเป๋าลำบากนะครับเอาใบยาวแค่สัก4 นิ้วพอนะครับ เอาที่มันแข็งแรงแข็งแรงราคา เกือบ2ใบแดงเหมือนกันนะ ฮะเกือบ2ใบแดงเหมือนกันนะครับ อย่าไปเอาไอ้อย่าง20 บาทนะ มีดมันบางเล็กๆอย่างนั้นไม่ได้ครับต้องเอาหนาๆหน่อยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ มีดเหน็บก็ถือเป็นอาวุธโดยสภาพครับมาเนี่ยนะฮะถือเป็นอาวุธโดยสภาพงั้นแต่ตำรวจจะใช้ดุลพินิจในการที่จะจับกุมเนี่ยจะใช้ดุลพินิจว่าท่านเอาไว้ใช้ทำไร่ทำสวนหรือ เนี่ยครับ ไม่ปลิวแล้วครับเนี่ย ผมเอาท่อ PVC มาทำเนี่ย เอาท่อน้ำเนี่ยเอามาลนไฟนะครับแล้วก็เหยียบ แล้วก็เอาสายกระเป๋าที่มันจะ เสียเนี่ยเอามา เอาด้ายเข็มเย็บ เอาแล้วก็ เอาผ้าเทปพัน เวลาผมเข้าป่าหรือไปถือศีลผมก็จะมีอันเนี้ยอันหนึ่งเนี่ยมันเบาๆครับคู่กับมีดใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมก็ห้อยเข็มขัด อันเนี้ยผมก็ห้อยเข็มขัดนะครับห้อยเข็มขัดห้อยเข็มขัดแล้วมันเบาไง ส่วนใหญ่ก็ เอามาปอกผลไม้ อันนี้มันยี่ห้ออะไรยี่ห้อดีๆหน่อยเนี่ยหัวม้าลายเลยนะครับมาเนี่ย มันแทง มันเปิดบาดแผลให้ใหญ่หน่อยคนร้ายมันจะได้กลัวนะครับสีขาวเนี่ยใบใหญ่โชว์ไม่ได้สิเนี่ยใบมันใหญ่เท่านี้เลยเนี่ยนะครับแต่ถ้ามันมีดอันเล็กอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวมันหักครับเวลาแทงไปจริงๆมันหักนะครับไอ้อย่างนี้เวลาแทงไปเนี่ยเจอกระดงกระดูกเนี่ย เวลาแทงท่านก็ อย่าไปแทงตรงๆเงี้ยนะเดี๋ยวมันติดซี่โครงท่านต้องเอียงหน่อยนะครับแล้วก็ปึ๊กเข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่ติดซี่โครงนะครับมาเนี่ย ผมจะใช้แบบนี้ครับ เวลาล็อกคอได้ก็กระแทกปึ๊กเข้าไปมันจะได้ไม่ทะลุมาที่ผมนะครับ ผมเดินห้างผมก็อย่างเงี้ยผมก็พกเหน็บเอวผมเงี้ยฮะเนี่ย นะครับมีอะไรผมก็ดึงปึ๊ดเข้ามานะครับ ใครถามเรื่องมีดก็ไม่รู้เอาซะยาวเลย นะครับ เนี่ยผมใช้ท่อ PVC ทำอย่างเงี้ยครับเนี่ย แล้วพ่นสีดำหน่อยนะฮะ เอาไอ้นั่นดะไอ้มีดกุลขากุลกีอะไรมีดโบวี่มันดีทั้งนั้นครับ แต่ว่าตำรวจเจอมันจะจับเอาสิลูกนะนี่ผมแนะนำ จะได้อ้างกับตำรวจได้ว่าเป็นมีดปอกผลไม้ก็ปอกผลไม้ทำกับข้าวจริงๆเนี่ยนะครับเนี่ยไม่เป็นสนิมนะครับเนี่ยมา เนี่ยผมก็จะใช้ติดรถติดอะไรก็อันเนี้ยนะครับ มา แต่ซองนี่ทำเองไม่มีขายท่านไม่ต้องทำซองท่านก็เอากระดาษมาพับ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 เข้าให้มันยาวกว่ามีดหน่อยแล้วก็นั่นเอาใส่กระเป๋าถือได้อันนี้ผมใส่กระเป๋าผมได้ไง ใส่กระเป๋าผมได้นะฮะ ดูเนี่ยใส่กระเป๋าผมได้แล้วพกมันก็ไม่เกะกะไม่หนักนะครับ ดิ้วเนี่ยโอ้ยหนูไปพกดิ้วถ้าโดนปรับมันก็เท่ากันลูกพกดิ้วกับพกมีดเนี่ย โดนปรับก็เท่ากันตำรวจก็ปรับประมาณ100-200 บาทนะ สู้เอามีดเลยไม่ดีกว่าหรือว่ามันไม่มีเรื่องอะไรก็ยังทำกับคงกับข้าวได้นะทำกับข้าวได้ นะฮะ ตัดโน่นตัดนี่ได้ เอาก็ต้องเอากันให้ตุยไปเลยนะดิ้วแม่นไม่ตุยนะครับมาเนี่ยนะฮะ มันต้องตีทัดดอกไม้ถนัดถนัดจริงๆมันถึงจะตุยนะฮะ สนับมือไม่ต้องไปพกแล้วครับนั่นมันนักเลงโบราณรุ่นผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยสนับมือนะครับ สนับมือ เอามีดดีกว่านะเอาก็เอากันให้ตุยไปเลยนะครับ ยกมือไหว้ถอยออกมาชิดตัวเข้าไว้ สนับมือไม่ต้องไปพกแล้วครับมานั่นสมัยท่านขุนพันธ์แล้วครับเอาไว้สำหรับจับเสือโจรคนร้ายที่มันเหนียวเหนียว เอาไม่อยู่ <laughs> นั่นมันรุ่นโบราณและรุ่นผมเป็นเด็กนักเรียนแล้วครับสนับมือนะฮะ คัตเตอร์มัน ก็ใช้ได้คัตเตอร์อันใหญ่ๆแต่มันคัตเตอร์เนี่ยมันแทงไม่ได้คุณต้องใช้ปาดสะบัดไปสะบัดมาเนี่ยเขาตีนถีบมานี่แย่เลยนะครับ ไอ้นี่ฉลาดเว้ย ไอเอก ไอเอ็ดนี่บอกพกมีดแล้วก็ซื้อมะม่วงดิบติดรถไว้ด้วย ใช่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  <laughs> มึงนี่หัวดีเนี่ยถ้าจะโกหกเมียเก่งนะเนี่ยไอเอกนะฮะ ปั่นจักรยานตอนนี้ไม่กล้าปั่นเลยมีโจรจักรยานอีกใช่ พกผมพกครับมาเนี่ยนะครับโดนจับมันก็ โทษปรับมันก็ไม่กี่ตังค์โทษปรับมันก็100-200 บาทนะครับ100-200 บาทนะครับมาเนี่ย ดาบผมก็มีนะครับดาบ ที่มีห่วงจับผมซื้อของจีนแดงนะครับราคาไม่กี่ร้อยแล้วครับมาเนี่ย แต่เวลาซื้อแบบไหนมาผมเอาไปฟันต้นไม้ก่อนนะไม้สดไม้แห้งก่อนนะครับ แล้วดีแล้วก็จะบอกอยู่ในกลุ่มมีดผมว่าเอ้ยรุ่นนี้ดีรุ่นนี้ดีนะครับ <laughs> โอ้มีดผมมีเยอะนะผมเป็นคนชอบซื้อมีดนะฮะชอบซื้อมีดนะครับ แต่อันเนี้ยต้องซื้อไว้ไอ้มีด บิ๊กซีเนี่ยไอ้มีดบิ๊กซีโลตัสเนี่ยนะครับยี่ห้อหัวม้าลายเนี่ยใช้ดีครับทนดิ เนี่ยผมฟันกิ่งไม้ยังได้เลยนะครับเนี่ย ฟันกิ่งไม้อะไรเนี่ย นี่ใช้มานานแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็รับเอา นะครับ นี่ใช้ประจำรถเลยเวลาไปแคมป์ไปอะไรทำกับข้าวใช้งานได้จริงนะครับ แล้วมันเบานะครับ อันเนี้ย เขาเรียกมีดฆ่าสิงโตนะครับมีดสังหารสิงโตท่านไปอ่านนิตยสารของต่างประเทศนะครับมันมี เจ้าหน้าที่ที่ อนุรักษ์สัตว์ป่าของประเทศอะไรกันไม่รู้มันขี่ม้าไปนะครับแล้วก็มีข้าวหลามยาวด้วยปรากฏสิงโตโดดใส่ม้าเขานะครับทำให้เขาหล่น จากหลังม้านะครับ ข้าวหลามหลุดไปนะครับ นะพูดสิงโตก็ไม่ได้เนี่ยมันบล็อกใช่ไหม แล้วกูจะพูดอะไรวะเนี่ย พูด คัตเตอร์ก็พอใช้ได้ครับมันแต่ว่ามันไม่เหมือนมีดใบตายนะมีดพับท่านก็จะใช้ไม่ถนัด นะฮะนี่กรณีของผู้หญิงนะครับผู้หญิงผมพูดถึงผู้หญิงนะครับมาเนี่ย ส่วนพวก คนดีนะครับคนทำมาหากินนะครับ ที่อยากจะ พกพาข้าวหลามเนี่ยผมคิดว่า ท่านมท.1คนใหม่เนี่ย ท่านภูมิธรรมเนี่ยวิสัยทัศน์ท่านคงจะเปิดกว้างให้เกี่ยวกับ คนที่จะไปขออนุญาตมีและใช้ข้าวหลามในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับโดย ไม่ต้องไปจำกัดว่าอำเภอละ30กระบอกนะครับ ถ้าไปจำกัดสิทธิ์อย่างนั้นเนี่ย มันชาวบ้านเดือดร้อนครับท่านครับ เพราะว่า บางอำเภอเนี่ยมันมีประชากรอยู่สมมติอำเภอบ้านโป่งเนี่ยประชากร เป็นแสนกว่าคน ท่านไปกำหนดว่าเดือนหนึ่ง30ใบ นายทะเบียนออกได้ไม่เกิน30ใบให้นายทะเบียนเขาใช้ดุลพินิจนะครับคนโตมาระดับเป็นนายอำเภอแล้วนะฮะ แล้วก็ขอความกรุณาให้แยกโควต้าในการพิจารณาพวกสวัสดิการเนี่ยออกไปสวัสดิการไม่เกี่ยวกับ ที่จะพิจารณาให้ชาวบ้านนะครับไม่งั้นชาวบ้านแย่ครับ นะครับผมยกตัวอย่างอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ย ทหารไปขอซื้อข้าวหลามสวัสดิการ ชาวบ้านก็รอไป นะครับ และใครที่เขา มันขอยาก